ครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ครูก็จะพานักเรียนไป ทดลองการใช้งานฟรีอีเมลของ Gmail นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ให้นักเรียนทุกคนครับเข้าไปที่เว็บไซต์ของ Gmail ครับ โดยพิมพ์ที่ address bar ครับ www.gmail.com ครับ สำหรับนักเรียนที่ สมัครใช้ Gmail เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ลงชื่อผู้ใช้เข้าไปเลย ในกรณีนี้ครูสมัครเรียบร้อยแล้วนะครับ ครูก็ พิมพ์ชื่อครับ นี่เป็นอีเมลของครูนะครับ ใส่รหัสผ่าน จากนั้นกดที่ปุ่มลงชื่อเข้าใช้งานครับ รอสักครู่นะครับ ก็จะปรากฏ หน้าต่างของ Gmail นะครับ ตัวนี้เปรียบเสมือนกล่องจดหมายนะครับทำหน้าที่ในการรับส่งจดหมายนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ครูจะ พานักเรียนเขียนส่งจดหมายนะครับ โดยอันดับแรกนะครับ ให้เข้าไปที่ เขียนจดหมายครับ คลิกที่ปุ่มเขียนจดหมายครับ ในหน้าต่างของปุ่มเขียนจดหมายก็จะมีส่วนประกอบหลักๆอยู่ 3 ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือช่องถึงตรงนี้นะครับ ก็คือ ช่องสำหรับป้อนที่อยู่อีเมลของผู้รับนะครับ ในตัวอย่างนี้ครูขอยกตัวอย่างการส่ง อีเมลถึงอีเมลของโรงเรียนนะครับ โดยอีเมลโรงเรียนก็คือ ppkbr@live.com ครับ ส่วนที่2นะครับก็คือส่วนของหัวเรื่องที่เราจะส่งนะครับ ครูก็ เรื่องอะไรก็ได้ครับ เป็นส่วนที่บ่งบอกว่า จะส่งเรื่องนี้ ให้กับผู้รับนี่ จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับ ในกรณีนี้ครูก็ยกตัวอย่าง เรื่อง การแนะนำตัวเองครับ ผ่านทาง อีเมล ครับ และส่วนที่3ก็คือไอช่องข้อความ ใหญ่ๆข้างล่างด้านล่างนี้นะครับ ก็คือ ส่วนที่ให้นักเรียนมีไว้สำหรับในการพิมพ์ข้อความครับ เราอยากพิมพ์ข้อความอะไรก็ได้ครับ ในกรณีนี้ครูก็ ขอแนะนำชื่อตัวเองนะครับ ชื่อ นาย ณัฐพล ทองทวีนะครับ ตำแหน่งครับ ครูผู้ช่วย โรงเรียนครับ แล้วก็พิมพ์ข้อความที่เราต้องการส่งหาผู้รับนะครับ ครูก็ขอยกตัวอย่างแค่นี้นะครับในข้อความนะครับเราสามารถปรับแต่งข้อความได้โดยการ คลุมดำนะครับ จากนั้นก็ไปเลือก option ที่ด้านบนนะครับ ตัว B ก็ ทำเป็นตัวหนานะครับ มาที่ตัว T ก็เลือกที่ขนาดครับ ครูขอเลือกเป็นขนาดใหญ่นะครับ ตัวหนาขนาดใหญ่ เราสามารถไฮไลท์เฉพาะบางตัวบางข้อความนะครับ ที่เราต้องการ ครูต้องการเปลี่ยนสีนะครับ เป็นสีฟ้าละกัน ครูผู้ช่วยเป็นสีแดงนะครับ โรงเรียนพระพาชัยพิทยาคม ขอเป็นสีเขียวนะครับ พิมพ์เพิ่ม เล็กน้อยครับ เว็บไซต์โรงเรียนนะครับ เปลี่ยนสีครับ เพิ่มตัวหนาสักเล็กน้อย อีเมล ของอีเมลโรงเรียนนะครับก็คือ ppkbr@live.com นะครับ เปลี่ยนเป็นสีดำ ในส่วนของข้อความของ การส่งอีเมลก็มีแค่นี้นะครับ แล้วถ้าหากนักเรียนคนไหนต้องการ แนบไฟล์นะครับ แนบไฟล์ก็คือการที่เราต้องการ ส่ง ไฟล์เอกสาร ไฟล์เพลง หรือว่าไฟล์รูปภาพไปให้ผู้รับนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม แนบไฟล์ครับ คลิกที่ปุ่มแนบไฟล์ก็จะปรากฏหน้าต่างให้เราเลือกไฟล์ที่เราต้องการ แนบไปให้กับผู้รับนะครับ ในกรณีนี้ครูขอยกตัวอย่าง ครูขอแนบไฟล์ Word นะครับ เป็นไฟล์ที่เปิดโดยโปรแกรม Microsoft Word เรื่องประวัติ คอมพิวเตอร์นะครับ พอคลิกเลือกเสร็จนะครับ ก็คลิกที่ Open นะครับ สังเกตเห็นว่า ตอนนี้ตัว Gmail นะครับกำลังทำการ อัปโหลดเอกสารของเรานะครับ เราก็รอจนกว่า การอัปโหลดเอกสารจะเสร็จสิ้นสมบูรณ์นะครับ รอสักครู่ครับ ในระหว่างนี้เราก็สามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อความชื่อผู้รับ หัวเรื่องนะครับ ให้เรียบร้อยนะครับ ไฟล์เอกสารส่ง ไฟล์ที่เราแนบนะครับ อัพเรียบร้อยแล้วครับ แต่ขั้นตอนนี้ยังไม่มีการส่งอีเมลใดๆทั้งสิ้นนะครับ เมื่อเราตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คลิกที่ปุ่ม ส่งครับ รอสักครู่นะครับ โอเคครับ ข้อความแจ้งเตือนว่าข้อความของคุณถูกส่งแล้วครับ เห็นไหมครับ การส่งอีเมลเป็นเรื่องที่ง่ายมากครับ แค่นี้ครับ เสร็จสิ้นแล้วครับ